ทำไมมึงพ่นมักง่ายอย่างเงี้ยเอ้ยนี่มันเด็กพ่นนะเนี่ยพ่นตรงนี้ตรงนี้ไม่พ่นเพื่ออะไรครับเห็นไหมโดนหมดเลยท่อเธอเฮ้ยเฮ้ยถ้าจะพ่นแถมหรือคิดตังค์ลูกค้าก็พ่นให้มันเรียบร้อยหน่อยก็ได้นะครับรอยเชื่อมจริงๆคุณควรจะพ่นมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับมันเป็นสนิมเนี่ยครับตามตะเข็บมันขึ้นสนิมเฮ้ยตรงนี้ควรพ่นแต่ไม่พ่นเฮ้ยไปพ่นท่อเว้ยพ่นท่อไฮบริด สวัสดีครับผมอาจารย์โนบ้านคนรักรถเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ผมจะมีงานหยาบนะครับมานำเสนออีกแล้วนะครับกับเจ้ารถคันนี้เลยนะครับผมรถคันนี้นะครับตอนแรกก็คือลูกค้าเข้ามาคุยเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเคลือบเรซินแล้วก็พ่นกันสนิมซิก้าของเรานะครับลูกค้าบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวผมไม่ต้องพ่นกันสนิมจากศูนย์มาแล้วกันนะเดี๋ยวมาพ่นที่เราเลยก็โอเคครับเพราะว่าถ้าพ่นมาจากศูนย์ส่วนใหญ่มันจะเป็นสูตรเก่านะครับแล้วมันจะเหนียวเหนอะหนะนะแต่สุดท้าย ก็ได้มาเหมือนเดิมครับไปชมกันเลย ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะอันนี้คือพ่นมาแล้วตอนแรกลูกค้าตกใจเอ้ยผมบอกไม่ได้พ่นนี่ทำไมพ่นมามาดูนี่ครับไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้นี่เอง หลังจากที่ผมถอดแผ่นรองออกนะครับมองข้างใต้ครับเฮ้ย ทำไมมึงพ่นมักง่ายอย่างเงี้ยนี่พ่นแบบนี้คือแบบเอ้ยนี่มันเด็กพ่นนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือท่อของอ่าตัวไฮบริดเห็นไหมเนี่ยคือแบบทำไมไม่พันหน่อยไม่อะไรหน่อยแล้วพ่นก็ไม่ทั่วพ่นตรงนี้ทำไมไม่พ่นนะพ่นตรงนี้ตรงนี้ไม่พ่นเพื่ออะไรครับเพื่ออะไร มาดูต่อครับคือทุกอย่างเลยนะเห็นไหมโดนหมดเลยท่อเธอเฮ้ย แบบเนี้ยงานหยาบมากๆเลยนะคือเฮ้ยถ้าจะพ่นแถมหรือคิดตังค์ลูกค้าก็พ่นให้มันเรียบร้อยหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบอย่างนี้แบบนี้พ่นมาเนี่ยมันเลอะเทอะนะครับแล้วมาดูนี่ ไอ้ตรงที่ไม่พ่น และเป็นสนิมเนี่ยมันคือตรงนี้รอยเชื่อมอะรอยเชื่อมจริงๆคุณควรจะพ่นมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นสนิมเนี่ยครับตามตะเข็บมันขึ้นสนิมเฮ้ยตรงนี้ควรพ่นแต่ไม่พ่นเฮ้ยไปพ่นท่อเว้ยพ่นท่อไฮบริด ท่อไอเสียเฮ้ยอย่างเงี้ยเหม็นไหม้นะเนี่ยคุณพ่นไปโดนเนี่ยเนี่ยไปรถมันโดนแล้วเหม็นไหม้แล้วดูนี่นะนี่คือพ่นกันสนิมสูตรเก่าผมถึงบอกว่าเฮ้ยซื้อรถเนี่ยอย่าเอาพ่นกันสนิมแถมนะครับพ่นกันสนิมแถมเนี่ยมันไม่มีคุณภาพนะครับเลอะด้วยด้วยดูนี่นะเอ้ยติดมือเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือสูตรยางมะตอยที่เขาใช้ราดถนนน่ะมันคือสูตรเดียวกันนะครับสูตรเก่าแล้วแล้วดูนี่ดูกล้องกล้องดูใกล้ๆนะผมจะเอาเล็บขูดนะ เห็นไหมนี่เอาเล็บขูดเลยนะ นี่นะเล็บขูดนะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยคือมันหลุดหลุดตามนิ้วเลยเนี่ยคือมันไม่แห้งอ่ะ อ่าแล้วก็เหนียวเหนอะหนะแล้วพอฝุ่นมาโดนฝุ่นมันก็ติดพอติดแล้วมันก็ล้างไม่ออกนะครับมาดูกันมันล้างไม่ออกไงนี่ เห็นไหมครับซุ้มล้อเห็นไหม เลอะเนี่ยแล้วมันก็ล้างไม่ค่อยออกมันก็เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยอันนี้คือพ่นมาเละเทะเลยนะครับท่อไอเสียก็โดนโช้คก็โดนคือโอ้ยงานนี้เหนื่อยแน่นอนเพราะเราจะต้องเคลียร์ของเก่าออกก่อนนะก่อนที่เราจะพ่นลงใหม่ๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวระหว่างการทำงานเดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับว่าทำงานกันอย่างไรและเสร็จแล้วมาชมกันอีกรอบนึงนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมผลงานนะครับว่าหลังพ่นกันสนิมซิก้ากับบ้านคนรักรถเพชรบุรีแล้วนะครับผลงานเป็นอย่างไรตามกันมาดูเลยครับนี่ครับผมสังเกตนะครับว่าตอนนี้พื้นผิวตอนแรกมันจะเป็นดำเงาเงาใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นดำด้านเรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้นะ เพิ่งจะเวลา สิบโมงครึ่งเองรถเข้ามาประมาณแปดโมงกว่าๆตอนนี้นะครับพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแห้งสัมผัสได้แล้วนะครับแห้งเรียบร้อยนะครับ และดูกันนะครับมาดูตามใต้ท้องรถเลยนะครับสังเกตว่าตรงนี้ที่เขาพ่นมาเลอะเทอะผมได้เคลียร์ออกไปเรียบร้อยนะครับพวกท่อนะครับแล้วก็ตัวท่อไฮบริดนะครับผมก็ทำความสะอาดเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พ่น เก็บทั้งคันใต้ท้องรถนะครับแล้วมาดูนี่เลยตรงนี้ลูกค้าบอกว่าขอพ่นเก็บมาถึงนี่เลยตรงขอบเลยนะสังเกตว่าผมก็จะแบบเดินเส้นให้ตรงนะให้สวยนะครับแล้วก็พ่นเก็บขอบเลยนะ เส้นตรงเปี้ยเลยนะครับอ่านะครับเราพ่นหมดนะครับใต้ท้องเต็มเลยนะครับมันก็จะทำให้ปกป้องอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บริเวณที่แบบเป็นรูๆซี่ๆอะไรตามเชสซีเนี่ยเราก็จะมีการพ่นยัดเข้าไปนะครับเพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันเข้าไปข้างในด้วยนะครับเพื่อเผื่อเวลาน้ำมันขังอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถป้องกันสนิมได้ด้วยนะครับอ่ะ แล้วคราวนี้นะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้งานดีๆอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องเอาพ่นกันสนิมแถมจากศูนย์นะครับขอไปส่วนลดมาแล้วมาพ่นใหม่เอาดีๆนะครับเพราะว่าพ่นทีเดียวเนี่ยจบอย่างของเราเนี่ยพ่นครั้งเดียวติดทนถาวรรับประกันสิบปีนะครับแล้วก็มีฟรีตรวจเช็คนะครับตลอดทั้งสิบปีนะครับและถ้าหากทำไปแล้วนะครับเจอสนิมเกิดใหม่หรือน้ำยาหลุดลอกที่เกิดจากการอัดฉีดนะครับเราก็เก็บงานให้ฟรีตลอดสิบปีนะครับทำทีเดียวจบต้องพ่นกันสนิมซิก้านะครับผมใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็แวะมาใช้บริการได้ที่บ้านคนรักรถเพชรบุรีนะครับผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็มีส่วนลดให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับรถเก๋งนะครับราคา เจ็ดพันเเก้า รถกระบะรถตู้นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้จัดโปรลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือแค่ หกพัน กว่าบาท เหลือแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ยังไงก็รีบมาใช้บริการกันนะครับ และคุณจะได้ผลงานดีๆ สวยๆ แบบนี้ไปนะครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปใส่ล้อและไปเคลือบเรซินต่อนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ